ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบผมไกด์นกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้ <laughs> บ่มีหยังครับ สวัสดีมื้อฝนตกรินเนาะ ตกรินๆ นะครับ นี่ครับ มารีวิว <laughs> ซานคนต้นทุนหน่อยครับ <laughs> แม่นต้นทุนหน่อย คนที่งบบ่หลายเนาะ เบิ่งพอเป็นแนวทางได้ครับ <laughs> ซานไว้ซ้ำลูกนกเนาะ บักตัวนี้กว่าผมสิเฮ็ดอันน้อยๆ นี่เนาะ มันนั่นเนาะครับ ใส่อันใหญ่มันกระโดดตกซานเนาะ เจ็บขาเลยนี่ ใส่อันใหญ่มันมักบินเนาะ นี่ โหนดีครับ เนาะครับ นี่ เห็นนะ มันมักบินเนาะ น่าจะมาใส่อันน้อยๆ ไว้ให้มันเชื่อง ให้มันนั่นครับ จับเล่นดีๆ ดูๆ ครับ ตัวนี้ลูกมีโชคครับ ห่วงขา 02 ครับ EP นั้นที่ผมจับผูกไว้เนาะ คันผู้ใดจำได้เนาะ ผมจับมันผูกไว้ครับ เบิ่งครับ โอ้ บัวแต้มนะ ป๊อด บัวแต้มนะครับ เบิ่งครับ นี่ โอ้ ผมบ่ได้เห็นนี่นี่ โอ้ บัวแต้มนกตัวนี้แหม สุดยอดว่ะ โอ้ ตัวนี้ ได้พ่อกับแม่มานี่คือตัวนี้ครับ ได้พ่อกับแม่มาคือเสียนสอครับ นี่ครับ เสียนสอ ส่วนบัวแต้มบักมีโชคมีหน่อยหนึ่งเนาะ อยู่หาง โอ้ จ่ายลูกมาบัวแต้มอะไรครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตบักมีโชคพร้อมแล้วครับ ว่าตอนนี้มันอยู่จั่งใด นี่ครับ บักโชค โชค เอ้า เร็ว เอาวะ บักมีโชคชุดที่สาม บ่ได้เนาะ ตายเบิดครับ เสียดายแฮงครับ นี่ครับ ตีนกแม่เกือบตายครับ ให้นี่ มาจับแยกมาไว้ก่อนเนาะครับ นี่ครับ บักมีโชคครับ โชค เอา ส่วนนี้เจ้าสามเหลี่ยมครับ นี่พามาย่างเบิ่งนกอยู่เฮียนผมแล้วเนาะ ตัวนี้เจ้าเทพมงคล เทพมงคลครับ ตัวนี้นกมงคล นี่ครับ โซนนก โชค เอา อ๋อ นี่ครับ ส่วนตัวนี้เจ้านาคาครับ เจ้านาคาเนาะ เอ้า มาครับ หาวครับ กำลังคึกครับ ช่วงนี้ แต่ละตัว โอ้ ส่วนตัวนี้โซนนกไม้ครับ สองตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะตัวที่ผมลงไว้ล่าสุดเนาะ ตัวนี้ผมแบ่งอยู่เนาะครับ ที่แรกก็อยู่โซนพุ่นแหละครับ โซนนำกันกับซุมเจ้านั่นนะครับ เพราะผมเอาบักมีโชคมาไว้ทางพุ่น บาดนี้ขันขึ้นมาได้ครับ ห้าอัดเอาครับ บักมีโชคอะ ย่านมันหลบเนาะ ก็เลยมาไว้นี่ก็ขันซุมื้อครับ นี่ครับ ความนิ่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จดคู่เนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่แปดใบแดงเนาะครับ ตัวนี้ ช่ำกำลังขึ้นครับ ส่วนตัวนั้นเจ้านาคาครับ นี่ครับ กำลังคึก แต่ละตัว บ่มีเวลาออกป่าแล้วครับ ช่วงนี้ผมยากลูกน้อยเนาะ เมียพอแต่ออกลูกเนาะครับ สำหรับเจ้าของค่ายครับ <laughs> ก็เลยยากครับ บ่ได้มีโอกาสได้ไปฝึกนกอีกเนาะ เจ้านาคาครับ พอได้ถือ ก็เลยเป็นตัวเดียวครับ แล้วก็สิมาอัปเดตชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็สิเป็นไข่ชุดที่สองเนาะ สำหรับนกสวยงามครับ เพราะว่าชุดแรกเขาบ่หมอบเนาะ เขาไข่อยู่นี่แหละครับ แมวมันมากวน ผมก็เลยย้ายไปฝุ่น บัดนี้มันบ่หมอบไข่ ผมก็เลยย้ายกลับคืนมาครับ หม่องเก่าครับ นี่ครับ กำลังไข่อีกครับ เฮ็ดยากครับ ช่วงนี้ โอ้ เฮ็ดยากแฮงครับ นก ช่วงนี้ เพาะยากครับ อุปสรรคหลายครับ หน้านี้ นกเขาแขกผมสะว่าสิให้มันอันนั้นก็ อันนั้นเบิดเนาะ ตายเบิดมื้อเช้านี่สองตัว ลูกมีโชคก็ตายครับ ชุดที่สาม เสียดายครับ นี่ครับเจ้านาคา นี่ครับเจ้านาคา เอา นี่ครับ เจ้านาคาครับ ไว้ฝึกปลายปีครับ มีอาจารย์หลายท่านทักเข้ามาถาม แบบขอแบ่งเนาะ สำหรับเจ้านาคาครับ ผมเปิดอยู่ 4,500 บ่รวมส่งเนาะ ราคาตรงกันผมแบ่งได้ทุกตัวครับ <laughs> สำหรับเจ้ามีโชคอะ เฮ็ดยากครับ ขอเก็บเนาะ ลูกมีโชค เหลือมีสองตัวดีครับ บ่มีคนเอา เหมือนเพิ่นจองไว้ มันหลุดจองครับ ผมก็บ่เปิดแล้วเนาะ ลูกมีโชค นี่ครับ ตัวเมียสายพันธุ์ดุผมครับ เบิ่งครับ ถืกบักมีโชคตีเกือบตายเนาะ กำลังหาวขึ้นครับ กำลังขัน กำลังอัน บ่ได้ครับ ชุดสามครับ เอา มา มา เอา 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 มา นี่ครับ ตัว 01 ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสิสั่งเชือกมา เอาขึ้นซานไว้เบิ่งครับ ตัวนี้ขันนะครับ ขันริวตันครับ ตัวนี้ขันริวตัน โยนริวตันครับ โยนคู่ก็มีให้เห็นแล้วครับ ตอนผมเปิดไว้เนาะ บัดนี้ดีแล้วครับ เพิ่นบ่เอาครับ มันหลุดจองครับ ผมบ่เปิดแล้วครับ ลูกมีโชค เพราะว่ามันเฮ็ดยากครับ ชุดที่หนึ่งนี่ ชุดนี้ครับ อีกชุดหนึ่งอยู่กันนั่นแหละเนาะ <laughs> เก็บไว้ครับ ส่วนนกเขาแขกมือปืน ให้เลี้ยงลูกเจ้าของเลี้ยงบ่ได้ครับ ตายครับ ตายครับ เพราะจะเอาออกไปมื้อเช้านี้ครับ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเฮ็ดฮังอันนี้